สำบายดีพี่น้องบรรยากาศอยู่ทุ่งนา เขามันห่มมาแล้วจะคือว่าตูดออกมาพี่ บรรยากาศเวทีเฮา ได้ 50% แล้วพี่น้อง บางช่วงมาที่แรกก็รถติดเนาะมันติดน้อยๆนึงดอกพี่น้องมันเป็นดินนั่นน่ะ บ่พอวัดก็อยู่นี่ละอยู่หม้องนี้ละ นอกจากเขาสิอวยไปพุ่น พ่อใหญ่ <laughs> จักสำบายอีหยังเนาะแล้วเรียนตำหน้าตำหลังอยู่ผู้เรียนก็ได้ บ่ทันได้เห็นพ่อยุทธสำบายอยู่ รถบัสเฮาก็จอดอยู่นี่ล่ะพี่น้อง นี่สถานที่กว้างขวางพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนา ห้องน้ำกับพันไร่
หาว่าเหรียญน้ำคือดอกกัน ร้านมาตะขอนแก่นอันมาเหรียญน้ำคลิปนี้เพิ่นไปหนึ่งซาลาเปาไปฝากมาเลี้ยงกินหนึ่งซาลาเปาฝากเด้อ มาเลี้ยง อยู่นี่อยู่เนาะ ให้อาบน้ำแล้วเดี๋ยวนี้เฮียนอยู่ใกล้ๆ เฮียนอยู่มอๆ
ใส่เฮียนอยู่ไสพ่อ
เฮียนอยู่มอ
ไสพ่อเฮียนอยู่ไส
นี่อยู่ใกล้ๆนี่
<laughs> มอมอกะไกลเติบ
จำเด้อ เบิ่งทุกหม่อง
มอมอกะไกลเติบเป็นบ่พ่อ
คนขับรถสวน
ปีนี้เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนั้นจะแต่งเอา
ไปเบิ่งว่าจะเมียเขาว่าจะขึ้นไปมาคันแดง ไปย่างไปเหรียญมาเล่าก็เกินฮอดแล้วว่าแต่ <laughs> นี่เฮียนอยู่มอนี่ เมื่ออยู่อัน เมื่ออยู่บ้านเป็ดแม่บ้านเอาซาลาเปาไปฝากผู้หญิงอยู่เด้เพิ่นโทรหากันแล้วเดี๋ยวมื้อแลง
หาเงินหาทอง
เพิ่นโทรหาหลานสาวเพิ่นว่าเดี๋ยวแม่สินึ่งซาลาเปาไปฝากมาจากขอนแก่นพุ่นเด้ มาแจกซาลาเปามื้อคืนนี่โอ้ยคนหลายคักนั่งมื้อคืน
จ้า
แจกน้ำกับว่าท่านมาขึ้นโอ้ยม่วนคักหมดขึ้นแจกซาลาเปา
เว้าเรื่องของแจกนี่นะพ่อ ผู้เอาเอานำผู้แจกแจกบ่ทัน
แจก จนมือลวกเบิดมาขึ้น
<laughs>
ว่าแต่คนแก่นมากหมู่บ้านน่ะ แต่ว่าไปย่างไปน้ำพอหยุดกัน อัน เขาเจ้าอันเฮ็ดเสียอุ้งยิงมาขายอยู่วัด
เสี่ยอุ๋งอิ๋งมีแต่อัน FC เอามาฝากเด้อแม่นเพิ่นเฮ็ดมาฝาก ก็บ่ได้ทุกคนเด้ในวงก็ได้เฮ็ดได้เป็นบางคน บ้านฮักส่วนมากก็บ้านฮักเพิ่นเฮ็ดมา ให้ผู้นั้นให้ผู้นี้ซื่อๆ
นี่บ้านอยู่มอนี่ แม่เชี่ยวได้เป็นผู้จ้างหมอลำนี่เชี่ยวคักๆเลย นี่ เชี่ยวกันกับแม่บ้านผมเลย เมื่อกี้ก็เรียนขายของอยู่น้ำกันนะผมก็เลยหนีไปอยู่ศรีเกษไปอยู่ขอนแก่น ที่นี่ปักหลักอยู่ขอนแก่นขายซาลาเปาขอนแก่นจ้า ก็ได้ขายอยู่เลย เมื่อกี้เฮ็ดตั้งเขา รูปจน แม่เชี่ยวเราบ่รู้มาเฮ็ดยาหม่องอยู่เนาะ แม่เชี่ยวเชี่ยวคักๆเลยคนในบ้านนี่ เราเป็นผู้จ้างหมอลำ แม่นครับหรอ ไปมาจังไดบุกับบ่ฮู้ รวยขึ้นบ่ไงบ่ฮู้คือกัน
ไปซักปิดไว้เถอะ
จากคนอยู่นำกันเด้นี่ เพิ่นว่า เฒ่าๆเฮาไปจ้างสาวน้อยไว้เลยเด้ว่าซั่น จ้างบ่เป็นหยังจ้างมา ซื่อๆนี่ล่ะว่าซั่น ไปสิอยู่นำกัน
ไอ้คนร้อนเนี่ยก็รู้ว่าเรามาเล่นแล้วดูหัว
บ่ได้
บ่ธรรมดาดิ
อันเราอันเฒ่าอันนี้ไปอยู่บ้านหยังก็เหรอ นั่นครับก็ว่าแล้ว ไปที่มัด อันว่าเบื้องให้หลานอยู่แต่ไม่ค่ำนี่ก็เบื้อง เป็นได้ถือว่า
มาเบิ่ง
เดี๋ยวว่าเหลียวเบิ่งหน้าเราอยู่เอ๊ะมันผู้ใดวะ
มาเบิ่งให้เรารับนี่
แม่นบ่
เพราะมันว่าตาจำเดือนปีเกิดก็เอาก็เราก็เบิ่งให้ได้อยู่
พอหยุดเบิ่งแล้วติ
ผมเบิ่งให้ตั้งแต่ลูกผมสอบบ่ทันได้แล้วว่าสอบได้
และสีเสียเสียสีไป
กินข้าวแล้ววะ
ราศีเสีย สวัสดีจ้าน้องเอมมี่ได้หยังกินละลูกนั่น
จง จงซาลาเปากับขนมจีบไว้ให้อยู่
มีแต่ขนมแม่ หาซื้อของ
กินขนมนะลูกมันจังบ่อ้วน
ว่าสิเมื่อเพิ่นเลยเบิ่งหมอลำเพิ่นเมื่อว่าซั่น
ค่ะพี่น้อง
อันเรา
แม่นเลาแม่นอยู่
ตะกี้หลานอยู่นี่เนาะ
พอหยุดก็เบิ่งให้เทิงลูกเทิง
เพิ่น
เบิ่งผู้ใดสิเบิ่งก็เบิ่งลำเบิ่งแม่นอยู่แล้วแต่ศรัทธาล่ะค่าย
เรียนมอ เข้าไปหลังแรกหัวมือเลย
แม่น
เลยว่าอันเดี๋ยวก็ย่างออกไป ไปถามเสียอันเพิ่น
เอาให้พ่อว่าตั้งรู้จักพ.ศ.
มาเฮาได้บ่เสีย
เกิดก็ได้เด้ล่ะเฒ่า
นี่แล้วมาหาผมอยู่
ครับ
ที่
ให้อาบน้ำขี่รถไปอาบเด้อรถ
ขี่รถหยังล่ะพ่อ บ่มีรถแล้วบ่ได้ยากแต่ก็บ่ได้ยากดอกพ่อว่าแต่มีก๊อกน้ำอยู่นี่จ้า เพิ่นมีน้ำก๊อกน้ำมันนี่ห้องน้ำให้อยู่
น้ำไหลบ่แห้งเลย
แต่กี้บ่มีมาฮอดแก่เฮียนหลานหนึ่งเด้ แต่ก่อน
ว่าคำมากแต่ว่าจะบ่ได้มีน้ำพุ่ง
เงิน
บ่ได้ยากดอกพ่อขอบคุณหลายๆคันแม่อยู่ใกล้ๆหม้องนี้ก็สิไปเด้อมัน
ครับครับ มันก็บ่ไกลเด้
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
แต่เดี๋ยวมื้อแลงสิเอาซาลาเปามาฝาก
ๆจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ละ
ครับครับ
มาโลดนี่ล่ะรถคันนี้ล่ะมาโลด
ฟังลำแล้วก็เรียนบ่สิเมื่อ
พอหยุดกันตาหวานแล้ว
บ่ได้เลขของงวดนี้
โอ้ยพ่อเลี้ยงเรียกมันหลาย
มันหลาย
หลายโพด
มื้อนั้นลูกสาวไปออกรถมาป้ายแดงเนาะบอก979ไม่เงี้ยยศ เขาบ่ขายท่านรวยเลย979เลยป้ายแดงดิ
อืม
ไปซื้อเขาบ่เอาไงเขาให้25 บาทเลยบ่เอา
นั่นผู้ใดไปถามตัวนี้ว่าหลวงปู่สุขเกี่ยวไหมหลวงคันนี้นี่ไหมคันนี้ไหมนี่
เนี่ย865 52865นี่เด้อพี่น้อง
ผมซื้อลอตเตอรี่เก่าๆไว้แล้วเดี๋ยวนี้ป้ายเขาส่งมา3899ว่าซั่น ป้ายใหม่
อันที่ว่าเราบ่ว่าน้องผู้ใดมาไงนี่
ที่ว่าไปวัดเนี่ย
นี่เด้อพี่น้องผู้ใดบ่มีเลขซื้อเลขรถพอหยุดที่หลวงปู่สุขเพิ่น
ผมก็เบิ่งได้มื้อนั้น เบิ่งไง
เจิมให้
ไปวัดผู้อันผู้
เพิ่นเจิมทั้งรถพุ่นเด้
เราถาม
เพิ่นบ่ได้เจิมให้ไผง่ายๆเด้
ผมเบิ่งทุกคลิปเด้ ไปเบิ่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเบิ่งให้แน่เบิ่งให้แน่
ทั่วไปต้องนัดเราเด้
ฮะบ่
ธรรมดาทั่วไปคนทั่วไปต้องได้นัดเราจังสิเจิมให้ อันนี้เราถามเจิมอยู่
65งาม88 6588เนาะผม
8865
ลอตเตอรี่เก่าๆจนสิบ่มี
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง